ในช่วงนี้ตัวคุณเองค่อนข้างให้ความสนใจหรือให้ความใส่ใจ กับโลกส่วนตัวค่อนข้างมากรวมถึงคุณเองจะมีโอกาสที่จะได้ศึกษาหรือทำบางสิ่งบางอย่างตามที่ตัวของคุณต้องการนะครับแต่ในช่วงนี้ให้ระมัดระวังในเรื่องของความมั่นใจในตัวเองที่ค่อนข้างสูงเกินไปซึ่งอาจจะทำให้ตัวคุณเองมีความเครียดหรือทำอะไรที่ค่อนข้างจะผิดพลาดได้ง่ายสำหรับในเรื่องของสุขภาพให้ระมัดระวังในเรื่องของการกินครับซึ่งจะทำให้เกิดปัญหากับสุขภาพได้ง่าย ในเรื่องของโชคลาภช่วงนี้ยังไม่เด่น ในช่วงนี้ตัวคุณเองค่อนข้างที่จะให้ความใส่ใจหรือให้ความสนใจเกี่ยวกับใน โลกส่วนตัวค่อนข้างสูงขึ้นแต่ในทำนองเดียวกันหากคุณมีโปรเจกต์หรือมีแผนการอะไรบางสิ่งบางอย่างที่จะทำด้วยตัวของคุณเองมีโอกาสประสบผลสำเร็จสูงครับแต่ในทำนองเดียวกันให้ระมัดระวังในเรื่องของความมั่นใจกับคนรอบข้างค่อนข้างมากนะครับซึ่งอาจจะทำให้ตัวคุณเองมีความเครียดหรือไม่สบายใจ อันเนื่องจากการอยากเอาชนะกันด้วยเหตุผลมากเกินไปสำหรับในเรื่องของสุขภาพให้ระมัดระวังในเรื่องของอาหารการกินซึ่งจะมีโอกาสทำให้คุณเจ็บป่วยได้ง่ายสำหรับในเรื่องของโชคลาภช่วงนี้ยังไม่ค่อยโดดเด่น ความสัมพันธ์กับเพื่อนๆมีความเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นแต่ให้ระมัดระวังในเรื่องของการน้อยอกน้อยใจกันค่อนข้างมากเกินไปนะครับอีกสิ่งหนึ่งตัวน้องและเพื่อนๆจะได้รับการช่วยเหลือนะครับหรือดูแลเอาใจใส่จากผู้หลักผู้ใหญ่ที่อายุมากกว่ารวมถึงมีโอกาสจะได้สานความสัมพันธ์ในลักษณะของการทำกิจกรรมด้วยกันมากขึ้นโดยมีผู้ใหญ่เป็นสื่อในเรื่องของการเรียนครับในช่วงนี้แนะนำให้น้องเอาจริงเอาจังและตั้งกฎระเบียบตั้งกฎเกณฑ์ในการเรียนของตัวเองให้ชัดเจนมากขึ้นนะครับและจะทำให้ประสบผลสำเร็จในการเรียนค่อนข้างสูง ในช่วงนี้สถานการณ์การเงินของคุณจะคลี่คลายไปในทางที่ดีตัวคุณเองจะมีโอกาสหารายได้พิเศษจากความสามารถหรือศักยภาพพิเศษของตัวคุณเองและสามารถที่จะสานต่อเป็นเงินรายได้หลักในอนาคตได้นะครับสำหรับในเรื่องของการทำงานช่วงนี้ให้ระมัดระวังการทำงานให้มากทำอะไรให้ตรงไปตรงมาและหากเป็นไปได้ให้คุณมีจิตใจที่หนักแน่นเพราะในช่วงนี้มีโอกาสที่จะถูกพูดจาลับหลังในทางที่ไม่ดีครับ ในช่วงนี้ตัวคุณเองค่อนข้างที่จะเอาจริงเอาจังกับความรักมากเกินไประมัดระวังในเรื่องของการตั้งกฎเกณฑ์กับคู่ของคุณจนดูว่าเหมือนคุณหึงหวงและกดดันเข้ามากเกินไปนะครับสำหรับคู่ของคุณในช่วงนี้อาจจะมีอาการน้อยใจอันเกิดจากสาเหตุที่ตัวเขาเองพยายามจะทำบางสิ่งบางอย่างที่ดีแล้วแต่ตัวคุณเองกลับไม่เห็นคุณค่าสถานการณ์โดยรวมช่วงนี้ให้ระมัดระวังในเรื่องของการตามติดกันจนดูเป็นในลักษณะของการหึงหวงกันมากเป็นพิเศษนะครับแต่ในทำนองเดียวกันความรักของคุณทั้งคู่ก็ยังมีความมั่นคงและยังมีความหนักแน่นไม่น้อย ช่วงนี้คู่ของคุณเองค่อนข้างให้ความใส่ใจและให้ความดูแลตัวคุณเองทั้งการแสดงออกทางด้านร่างกายและการแสดงออกทางด้านจิตใจนะครับตัวคุณเองก็ค่อนข้างที่จะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีสำหรับความรักในครั้งนี้หากเป็นไปได้ครับสถานการณ์โดยรวมแนะนำให้คุณทำกิจกรรม เก่าๆร่วมกันนะครับหรือมีโอกาสให้ไปพบปะสังสรรค์กับเพื่อนเก่าๆบ้างนะครับจะทำให้ความรักของคุณทั้งคู่มีความสดใสและมีความโรแมนติกมากขึ้นครับ ตัวคุณเองค่อนข้างที่จะเหน็ดเหนื่อยนะครับกับความรักในลักษณะของอุปสรรคค่อนข้างเยอะกับความรักในช่วงนี้แต่ในทางเดียวกันหากคุณทุ่มเทและมีความจริงใจก็จะทำให้ความรักของคุณเนี่ยสดใสขึ้นมาได้สำหรับคู่ของคุณพร้อมที่จะ ดูแลเอาใจใส่คุณในทุกๆเรื่องนะครับความรักในช่วงนี้สถานการณ์โดยรวมถือว่าจะเป็นไป ในทางค่อนข้างดีหากก่อนหน้านี้คุณทั้งคู่มีอุปสรรคหรือมีปัญหากันมาก่อนจะเป็นช่วงที่คุณทั้งคู่จะได้กลับมาคืนดีกัน และเป็นช่วงที่ควรจะใช้เหตุผลซึ่งมีต่อกันให้มากขึ้นนะครับจะทำให้ความรักของคุณ มีความสุขสมหวังมากขึ้นกว่าเดิมครับ